ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour ก็ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูติดตามดูนะครับกิจกรรมของ ซีเกมหน่อยนะ ซีเกมนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็ถือว่ามีดราม่ากันเยอะพอสมควรนะครับ <laughs> ดราม่าเยอะ บางคนก็บอกว่านี่แหละ ซีเกมหรือ ซี พี เกมก็มีนะ <laughs> ก็บางทีก็เป็นเรื่องน่าขบขันก็ต้องเอาใจช่วยนะ เราคนไทยก็อยากให้มันดีที่สุดนั่นแหละก็ไม่อยากจะไปเสียหน้าเขมรเลยนะ คลิปที่แล้วก็ผมก็ลงไปคลิปหนึ่งแล้วก็เลยได้เอาออกได้ลบออกเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเขาฟ้อง เพราะว่าล่าสุดก็จะมีข่าวข่าวว่าใครที่ ตอบโต้หรือแสดงข้อความอะไรต่างๆก็แล้วแต่ก็อาจจะฟ้องถูกฟ้องได้เหมือนกันอะไรประมาณนั้นผมก็เลย คลิปก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นคลิปดราม่าซีเกมผมก็เลยลบออกไปแล้วนะผมผมไม่ได้ลงนะคลิปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ซึ่งมีคนถามอยู่ว่าอ้าวกำลังจะดูหายไปไหนว่างั้นก็ล่าสุดนะเราก็จะมาดูข่าวข่าวซีเกมแต่ว่า เราจะไม่ไปโจมตีกกทนะเราจะไม่ไม่ไม่พูดโจมตีกกทไม่พูดโจมตีรัฐบาลแล้วล่ะอ่าช่วงเนี้ย นะครับเพราะว่าอะไร เดี๋ยวเขาฟ้องอ่ะพูดพูดตรงๆนะเราก็เราก็ช่องเล็กไงนะครับ เราไม่ใช่ช่อง นักข่าวใหญ่ๆสื่อใหญ่ๆก็โอเคอย่างนั้นนะครับไม่มีปัญหา นะครับ ก็ล่าสุดนะครับข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของกีฬานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬามวยที่เรา เราหวังอย่างยิ่งว่ามวยไทยจะก้าวไปสู่ในระดับซีเกม เอเชียนเกมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ความฝันนี้มันก็หายไปแล้วเหลือแต่อะไรครับเหลือล่าสุดเหลือแต่คิกบ็อกซิ่ง นะครับคณะจัดการแข่งขันถอดมวยไทยออกก็ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายนะ ผมก็ไม่ไม่น่าจะเอาออกเลยนะสำหรับมวยไทยผมก็พูดหลายครั้งแล้วว่า สมควรที่จะเอาไว้ต่อไปแต่ล่าสุดในเมื่อเอาออกแล้ว ก็ไปผลักดันอะไรครับผลักดันคิกบ็อกซิ่งนะ บอกล่าสุดในในช่วงที่เรามีปัญหาดราม่ากันระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยล่าสุดนะครับ เราช่วงเนี้ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เขมรก็ นำเรื่องราวต่างๆที่เป็นดราม่าที่เป็นปัญหาต่างๆของเราไปตีแผ่มากมายนะ ไปเยาะเย้ยก็มีไปถากถางก็มีนะครับ เช่นอะไรบ้างเออเช่นขณะที่มีการแข่งขันระหว่าง ลาวกับไทยเนี่ยธงชาติก็ใส่ผิดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับลักษณะหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่เป็นเรื่องที่เราเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แต่ล่าสุดหนักๆเลยก็มีการท้ามาบอกว่า ไทยจัดซีเกมครั้งนี้ยังไงก็แพ้เขมรอยู่แล้วล่ะ <laughs> ว่างั้นไทยนะยังไงมันก็แพ้เขมรอยู่แล้ว เออดูสิไทยนะเหมือนกับงานอบต <laughs> ลักษณะนั้นมันบอกเราก็จัดงานตามเหมือนอบตเลยของเขมรนี่เป็นงานระดับภูมิภาคอะไรประมาณนั้นนะมันก็คือจริงๆแล้วเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าไอ้ ซีเกมสองพันยี่สิบสามเขมรที่ผ่านมาเขมรไม่ได้จัดนะ มันไปให้ จีนมาจัดให้นะครับ หมดงบไปถึงแม้ว่างบงบเปิดงานงบจัดงานซีเกมใช้เงินประมาณ สามสี่ พันล้าน แต่โดยรวมทั้งหมดมันหมดไป หกหมื่น ล้านรวมกับค่าสร้างสนามด้วยนะครับมัน <laughs> ลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างจีนทำให้หมดเลยตั้งแต่สนามรังนกที่ใหญ่ที่สุดนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจีนทำ หกหมื่น ล้านเนี่ยพิธีเปิดก็จีนทุกอย่างพิธีปิดก็จีนแสงสีเสียงอลังการงานสร้างจีนหมดนะว่าเราสู้ไหวไหมสู้จีนเนี่ย เราจัดยังไงให้ตายมันก็จะไปสู้จีนได้ไหม เทคโนโลยีแสงสีเสียงขนมาจากจีนหมดไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขมรโยนเงินให้จีนไป หกหมื่น ล้าน เฉพาะค่าเปิด สี่พัน ล้านอย่างเงี้ยค่าเปิดค่าปิดเนี่ยผมถามว่างบเราแค่ สองพัน ล้านเนี่ยตอนนี้ได้มาแค่ สี่ห้าร้อย ล้านเองนะ แล้วงบเพิ่งออกวันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคมด้วยซ้ำไปเดือนกว่าๆที่รัฐบาลล่าสุดนำมาบริหารซีเกม ประกอบกับ น้ำท่วม คือคนที่จัดงานมา หกเจ็ด เดือนน่ะเขาไม่ได้เงินแล้วมันเป็นทีมของพรรคเดิม เมื่อเป็นทีมพรรคเดิมพรรคเดิมก็ยังไงล่ะครับ มันก็เดินต่อยากไงพอมาเปลี่ยนรัฐเปลี่ยนนายกสี่คนน่ะคิดดูมันจะปัญหามันจะเกิดไหมล่ะมันก็เกิดสิ เพราะนั้นผมเป็นคนไทยผมก็เข้าใจละมาไม่เป็นไรแล้วผมก็ไม่ได้ว่าโกรธเกลียดอะไร เอาเท่าที่คุณทำได้ทำให้มันดีที่สุดเถอะ ผมก็อยากเห็นฝีมือ เออรัฐบาลชนเอาคุณทำไปเถอะทำให้มันดีที่สุดนะเออผมไม่ได้ว่าหรอกออกมาแบบไหนก็ช่างแต่ผมมั่นใจว่าไทยอ่ะ มันยังไงมันชนะเขมรมาตลอดพิธีเปิดปิดซีเกมไทยยิ่งใหญ่มาตลอดทุกปีทุกปีถ้าไม่มีปัญหาเหมือนปีนี้นะครับมันยิ่งใหญ่ตลอดนั่นแหละ เออกีฬาต่างๆเราเป็นเราก็แพ้เวียดนามนิดหน่อยแค่นั้นเองเจ้าเหรียญทองนะครับลักษณะนั้น เราก็เป็นที่หนึ่งที่สองสลับกับเวียดนามมาตลอดนะ อันนี้คือข้อเท็จจริงไปอย่างนี้แล้วเขมรก็เราชนะมาตลอดแทบทุกประเภทกีฬา แต่ล่าสุดเขมรมาโปรโมทมวยนี่แหละครับเพราะนั้นล่าสุดปีนี้เขมรส่งนักมวยมาอยู่นะนักมวยคิกบ็อกซิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับส่งมาเพราะ การกีฬาการแข่งขันประเภทมวยนะมีอยู่คิกบ็อกซิ่งการต่อสู้มียูยิตสึ ผมเสียดายนะที่ไม่ได้เอามวยไทยเข้าไปเนี่ยเป็นกีฬาพื้นบ้านของเราก็ยังดีนะเอออันนี้ถือว่าเป็นที่น่าเสียดายมากแต่ล่าสุดนะครับ เออสมาคมมวยไทยร่วมกับพรรคกล้าธรรมว่างั้นบอกว่าเนี่ย ถ้าใครน็อกเขมรได้ จ่ายเท่าไหร่ครับจ่ายหนึ่งแสนบาทไปเลยกระตุ้นเลย อัดฉีดว่างั้นบอกมวยไทยรอบเนี้ยเอายังไงก็แล้วแต่แหละจะเป็นดราม่าอะไรก็แล้วแต่เด็แต่มารอบเนี้ยนักมวยไทยคนไหนคนไทยคนไหนที่เขาไปชกกับเขมรเนี่ยไม่ว่าจะชกแบบไหนก็แล้วแต่จะเป็นคิกบ็อกซิ่งอะไรมวยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปชกกับเขมร ใครโค่นเขมรได้จ่ายให้หนึ่งแสนเอาเลยจ่ายเลยเงินสดๆไปเลยงั้นนะเนี่ยจ่ายให้ไปเลย อันตัวนี้เป็นเพจของเขมรนะเป็นเพจของเขมรเอามาโพสต์ด้วยซ้ำไปนะเพจเขมรเอามาโพสต์ไอ้ตัวเนี้ยนะครับผมไปเห็นในเพจเขมรมันเอามาโพสต์ข่าวนะ ก็คือนะครับนัดแรกมีการ มีการกำหนดเริ่มชกในวันที่สิบสองธันวาเนี่ยแต่เนื่องจากมีการย้ายอ่า อ่ามีการย้ายสนามจากสงขลามามาสถานที่แห่งใหม่นะลักษณะก็มีอาจจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมในในส่วนของวันจัดการแข่งขันส่วนการ เขมรบอกว่าเขาแสดงการสนับสนุนนักกีฬาทีมชาติไทยพร้อมเตรียมโบนัสพิเศษสำหรับซีเกมส์สองพันยี่สิบห้าซึ่งจะมีการแข่งขันเดือด ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาว่างั้นเดือดเลยว่างั้นกัมพูชาตีกาบอก ไทยกับกัมพูชาเนี่ยชกกันเดือด เออเงื่อนไขโบนัสครั้งนี้ชนะนอกคู่แข่งขันว่างั้นไทยถ้าไทยชนะได้รับทันที หนึ่งแสน บาทหรือ สามพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์รับไปเลย ถ้าชนะแต้มรับ ห้าหมื่น บาทว่างั้นเขมรตีข่าวเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นข่าวล่าสุดที่เขมรรับรู้แล้วก็เรายังเขมรมันก็ติดตามอยู่อันนี้ คือถ้าเราน็อกเขมรได้ไทยจ่ายให้เลย หนึ่งแสน บาทเลยเหรียญทองอ่ะพูดง่ายๆน็อกเขมรเลยนะ อันนี้ก็คือ เพื่ออะไรครับกระตุ้นเนี่ย เออเอาเอามวยเนี่ยสำคัญที่สุดเราต้องยังไงไทยต้องน็อกเขมรให้ได้ละว่าอย่างนั้นก็จ่ายไปเลย หนึ่งแสน บาทอันนี้นะครับ ก็ถือว่าสมาคมมวยไทยอัดฉีดนะครับเต็มที่เลยร่วมกับพรรคกล้าธรรมว่าอย่างนั้น พรรคกล้าธรรมนี่สสได้เป็นรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและการกีฬาหรือเปล่านะน่าจะเป็นน่าจะเป็น พรรคกล้าธรรมนี่แหละที่ที่ที่มีหนึ่งตำแหน่งเป็นทั้งหัวนะอะไร ก็ก็เดี๋ยวว่าเรื่องดีแล้วก็สนับสนุนแล้วเอายังไงจะจัดยังไงก็ช่างเรายังไงกูขอ น็อกเขมรไว้ก่อน แก้หน้าไว้ก่อนสู้หน้าไปก่อนไม่ให้มันคุยต่อ <laughs> อย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันชนะเราเดี๋ยวมันคุยต่อมันมาเกทับเราอีกใช่ไหมครับ เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้นะก็นี่แหละ ก็หัวหน้าสมาพันธ์มวยไทยกลัวเสียหน้าว่างั้นเขมรตีข่าวเลยนะประกาศถ้านักมวยไทยสามารถเอาชนะนักมวยกัมพูชาได้ในซีเกมส์สองพันยี่สิบห้าเนี่ยจะได้เงินรางวัล สามพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับและเสร็จประมาณ หนึ่งแสน บาทรางวัลพิเศษนี้มอบให้เฉพาะการแข่งขันระหว่างไทยกับกัมพูชาเท่านั้น ไอชนะอื่นไม่เอาเอาชนะเอาเอาไฟเนี่ยเออเอาเนี่ยคู่ต่อสู้ระหว่างไทยและกัมพูชาเท่านั้น <laughs> จะจ่ายให้เลยกระตุ้นอัดฉีดเลยน็อกมันให้ได้น็อกไอ้เขมรให้ได้นะ ใครน็อกเขมรได้กูจ่ายหนึ่งแสนละ <laughs> น็อกเขมรได้จ่ายหนึ่งแสนนะเออเอาแบบกัมพูชาให้มันแบบ แบบ เอออะไรตกอกตกใจไปเลยว่างั้นนะเออลักษณะนั้นก็ รางวัลพิเศษนี้มอบให้เฉพาะการแข่งขันระหว่างไทยกับเขมรเท่านั้นนะ คุณไผ่กล่าวคุณไฝหรือคุณไผ่กล่าวนะไผ่ลิกไผ่คุณไผ่กล่าวว่า วันที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยครับสองพันยี่สิบห้านายไผ่ลิกไผ่ลิกนะครับ ตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรและสมาชิกพรรค เค ที พี เหมือนงั้นนะ ในฐานะนายกสมาคมมวยไทย โพสต์ประกาศบน เฟซบุ๊ก เลยแสดงถึงความพร้อมและความตั้งใจในการผลักดัน มวยไทยนี่แหละ นะครับโดยการผลักดันนี่แหละครับก็โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะชนะน็อกคู่แข่งขัน ที่เป็นเขมรรับทันที หนึ่งแสน บาทชนะคะแนนรับ ห้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งเขมรบอกว่า เขาเครียดที่จะแข่งขันไม่ใช่แค่สนามกีฬาแต่เป็นศึกแห่งความภาคภูมิใจของ นักสู้และแฟนกีฬาชาวไทยทั่วประเทศ อันนี้ก็คือศึกแห่งความ ความภาคภูมิใจเครียดละเอายังไงกูอัดฉีดเต็มที่ละว่างั้นนะเออกีฬา เขมรก็ตบท้ายเลยบอกว่ากีฬาคือพลังความสามัคคี <laughs> อย่างนั้น เออแต่ครั้งนี้ขอเป็นโอกาสพิเศษรำลึกถึงจิตใจนักกีฬาไทยหน่อยเออลักษณะนั้นนะ ก็นี่แหละโปรดทราบว่าในบรรดาประเภทกีฬาการต่อสู้ที่กัมพูชาเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้มี สองรายการกัมพูชาเข้าแข่งขันก็คือ จู จูจิสึนะจูจิสึกับคิกบ็อกซิ่งเท่านั้นดังนั้นเออ ก็เขาจะเขาก็จะชกในคิกบ็อกซิ่งนี่แหละครับ เขาไม่ได้ชกในมวยไทยมันไม่มีไงเพราะนั้นเขมรมันมา คิกบ็อกซิ่งก็จะ fight คิกบ็อกซิ่งนี่แหละจะ ถ้าชนะเขมรได้ก็จะจ่ายหนึ่งแสนบาทนี่แหละครับที่เขาที่เขาจะจ่ายให้นักนักมวยไทยนะ แล้วก็นักมวยไทยนี่แหละจะไปชกคิกบ็อกซิ่งกับเขมรถ้าชนะเขมรก็จ่ายให้หนึ่งแสนบาท อัดฉีดคนไทยนะฮะขอให้ชนะเขมรให้ได้ว่างั้นอันนี้ก็คือ ก็คือ หวังเต็มที่ละประเทศไทยนะยังไงก็เอาชนะเขมรให้ได้ฮะก็เรามาดูไอ้คอมเมนต์คนเขมรหน่อยคนเขมรคนนี้บอกว่านะเมื่อได้ยินเพจ เฟซบุ๊ก เขมรออกมาโพสต์แบบนี้ว่ายังไงไทยก็จะ โค่นเขมรได้อัดฉีดตั้งหนึ่งแสนบาทใครชนะน็อกได้หนึ่งแสนชนะเขมรได้ห้าหมื่นบาทนะในรายการนี่แหละ ระหว่างไทยและเขมรเนี่ยต่อสู้ชกกันน่ะที่ ซีเกมครั้งที่สามสิบสามในประเทศไทยเนี่ย เออก็คนนี้ก็ออกมาบอกโอ้โห นี่มันเป็นเหตุผลที่นักกีฬากัมพูชาไม่อยากเข้าร่วม เออเหตุผลเนี้ยนักกีฬากัมพูชาไม่อยากเข้าร่วมเลยถามว่าการกระทำของนายกคนนี้ ทำแบบนี้เห็นเห็นเห็นหัวซีเกมหรือเปล่าว่างั้น เออ คือณวินาทีนี้ไม่ได้สนใจแล้วล่ะเออเอาชนะมันให้ได้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขมรมันมาชนะเราเนี่ยผมว่ามันจะคุยไปอีกนะคุยยาวเลยนะเออมันก็เห็นงั้นอ่ะ การกีฬามันก็มากับการ คือการกีฬามันก็ย่อมมากับการพนันมันธรรมดาก็คือการมันเขาเรียกว่าการอัดฉีดนักกีฬา นะครับ ซีเกมโอลิมปิกเขายังอัดฉีดถ้านักกีฬาไทยได้เหรียญทองมาก็ได้เป็นล้านนะ ใช่ไหมครับเออไปชกมวยชนะมาเนี่ยเขาอัดฉีดเป็นสิบล้านนะครับเหรียญทองนะ ห้าล้านสิบล้านหนึ่งล้านเหรียญเงินก็โอ้เป็นล้านนะครับห้าล้านนะ อันนี้คือการอัดฉีดของสมาคมต่างๆอันนี้ก็เหมือนกันล่ะเออสตาร์ทให้แล้วนะใครชนะเขมรได้จ่ายหนึ่งแสนเนี่ย นะไอ เอ่อประธาน สมาคมมวยไทยเนี่ยกับพรรคกล้าทำจัดให้แล้วนะอันหนึ่งแสนไปเลยเนี่ยเขาเรียกว่าการอัดฉีดนะครับเขมรมันมีหรือเปล่าล่ะระบบนี้นะ ก็ผมไม่มั่นใจนะชนะกลับไปได้ข้าวหนึ่งถุงก็ได้เออแล้วจะปลากระป๋องหนึ่งโหลอย่างนั้นเลยครับเอออย่างนั้นก็ไม่ไหวนะ คนเขมรคนนี้บอกนานๆทีเอากีฬาไปเป็นเรื่องของการเมืองว่าอย่างนั้นและสงคราม <laughs> อย่างนั้นนะ บอกเอากีฬาไปเป็นการเรื่องการเมืองและสงครามมันมันก็คิดไป คือไม่เนี่ยการกีฬาคือการต่อสู้แหละ เออเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่เอาอ่ะพูดง่ายๆนะคนไทยนะครับนะก็ต้องต้องลองดูนะ เออว่าเราจะชนะหรือเปล่าแค่นั้นเองแล้วผมก็ยังไม่ได้มั่นใจเลยว่าผมยังไม่เห็นหน้านักกีฬาเราเลยว่าใครไปชกด้วยซ้ำไป นะครับ ถ้าบัวขาวไปชกนี่ก็ยังโอ้พอมีลุ้นแต่นี่มันไม่รู้ว่าเป็นใครไง นะครับ คนเขมรคนนี้ออกมาคอมเมนต์บอกกัมพูชาจะเป็นอะไรคิดเอาไม่รู้ว่าเกลียดเขมรแค่ไหนก็ดูสิมันเกลียดเราเหมือนขี้ <laughs> คนไทยนะมันเห็นหน้าเราทุกวันนี้มันมันเป็นขี้ไปแล้วไม่ คือไม่เกลียดได้ไงมึงทำดราม่าทุกวันน่ะ มันจะไม่ให้คนไทยเกลียดได้ไงครับก็ล่าสุด การแข่งขันมิสคอสโมที่เวียดนามดูมันทำสินะ มันเอาสบายไทยไปแต่งสักเป็นกลีบเป็นกลีบมาเลยเนี่ยจนเขาด่าเขาคนเขาแบบโอ้มันทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยนะครับ นะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยไม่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 ให้ไม่ให้คนไทยเกลียดมันได้ไงล่ะครับมันไม่หยุดพฤติกรรมอันเลวร้ายเลย มันเคลมมันจะเอาให้ได้นะชุดไทยนะครับก็คิดดูอ่ะคือคือมันจะพยายามยังไงก็ได้มัน คือมันด้านสุดๆแล้วนะ แล้วทำออกมานี่มันแบบโคตรห่วยแตกเลยนะเออยังไงชุดไทยมันยังไงเนี่ยมันเป็นยังไง กระโปรงก็สั้นเขินเอ้าแล้วเป็นกลีบเป็นกลีบเหมือนเหมือนมันเพิ่งพับใหม่มานะ อย่างนั้นเลยครับชุดไทยโอ้โหเนี่ยชุดอะไรเลี่ยมซะโอ้โหยังกับลิเกเนี่ยยังกับชุดลิเกอะไรก็ไม่รู้เลี่ยมพิบพับพิบพับมาเลยนะครับบอกโอ้ออกมาบอกสวัสดี ภาคภูมิใจ บอกอ้างเป็น เอ่อมีความภาคภูมิใจในการก๊อปปี้เลยซ้ำไปเนี่ยไม่ไม่มีไม่มีการกระเดียกอายเลยดูในสายตาโดยใดใบด้ามัน มันไม่อายเลยนะ มันไม่มีความอับอายอะไรเลยเนี่ยผมผมถึงผมถึงบอกว่าเขมรมันมาขอทานบ้านเรา มันไม่ได้อายมันก็เหมือนกันนั่นครับมันก็แบบไม่อายแล้วคิดว่าแล้วคิดว่าชุดสบายเป็นของมันด้วยนะ เออมันสอนกันมาแบบนี้มันก๊อปกันมาแบบนี้ล่าสุดก็ไปอ้างว่าสมัย เอ่อราชวงศ์เขมรนะมียุคราชวงศ์เขมรก็ราชวงศ์เขมรนั่นแหละมึงก็เอามาตั้งแต่สมัยรสามรสี่แล้ว นั่นแหละครับยุคองค์ด้วงที่นำชุดไทยเข้าไปท่านก็เอาชุดไทยน่ะ เอาไปจากไทยนี่แหละนะครับเออก็ไทยนี่แหละสนับสนุนให้ในรั้วในวังเขมรแต่งชุดไทยก็ไทยนี่แหละคนไทยประเทศไทยประเทศสยามนี่แหละ นะครับเป็นอย่างนั้น มาพัฒนาล่าสุดก็ช่วง เอ่อสมเด็จพระบรมราชินีนาถเราก็ทำแล้วเราก็ไปยื่นจดทะเบียน นะครับ แปดชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดไทยจักรพรรดิชุดอะไรก็แล้วแต่ของเรามันก็มีเป็นมาตรฐานที่เรารวบรวม ประวัติศาสตร์ของเราเรามาตั้งแต่ยุคนู่นแหละกรุงศรีอยุธยาขึ้นมา เรามีประวัติอันยาวนานชุดไทยนะครับเออ มันเป็นอย่างนั้นถ้างั้นเขาก็ไปเรียกชุดเขมรแล้วสิ เขาจะไปเรียกชุดไทยทำไมถ้าคนไทยไม่ได้ทำนะครับก็คิดหน่อยสิ เออนะครับไอ้เขมรนี่ขนาดซัมปอร์ตมันก็เอารับมาตั้งแต่สมัยรห้านะไอ้ซัมปอร์ตนะมันก็เอามาจากสมัยรห้านะครับตรงนั้นนะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันอยู่ได้เพราะอย่างเงี้ยแล้วมันไม่แล้วอย่างเงี้ยแล้วเวทีระดับโลกมันก็เอามา มวยมันจากมวยไทยเอาไปแปลงเอาไปเปลี่ยนชื่อเป็นกุนขแมร์ทุกวันนี้เห็นไหมครับ ชุดไทยก็เหมือนกันแหละครับมันด้านอย่างเงี้ยมันจะไม่ให้เขาโกรธเกลียดมันได้ยังไง มันจะไม่ให้เขาปิดด่านได้ยังไง ทุกวันนี้เออนะครับเราเนี่ยต่อสู้เนี่ยนะครับ แผ่นดินของเราเนี่ยแผนที่ของเราเนี่ยเราต่อสู้เอาเฉพาะ ถึงหลักเขตแดนของเราเนี่ยมันก็ยังยากเต็มทีนะเออมันก็ยังมีปัญหาหาว่าเราเป็นโจรหาว่าเราไปลุกล้ำแผ่นดินของมันนะครับลักษณะนั้นทั้งที่แผนที่ของมันหนึ่งต่อสองแสนก็โน่นเขียนเอา ปราสาทหินต่างๆไว้ทุกปราสาทมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่สิใช่ไหมล่ะเป็นอย่างนั้นไง เนี่ยผมถึงบอกว่ามันบอกว่าเออ อันคนนี้นะบอกว่าเราถึงไม่ต้องการให้นักกีฬาเข้าร่วมเพราะไม่ได้แตกแยกระหว่างกีฬากับการเมืองว่างั้นไม่ได้แบ่งไม่ได้แบ่งเลยนะคนไทยเนี่ยไม่ได้แบ่งเลยระหว่างกีฬากับการเมืองนะ เออบวกและทำทุกอย่างเพื่อนักกีฬากัมพูชาว่างั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ คอมเมนต์ของเขมรอ่าล่าสุดนะก็นี่แหละก็ สำหรับนักกีฬามวยไทยนะใครที่ชนะเขมรได้ก็ อัดฉีดให้หนึ่งแสนบาทนั่นเองอันนี้ก็นำข่าวข่าวนี้มา มาบอกกล่าวกันสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเจอครั้งต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ
คุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่อง Tana on tour ครับขอบคุณมากครับ